สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 11 มิถุนายน พศ 2563 ค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้เช่นเดิมนะคะ วันนี้มาพบกับดาวเด่น 6 ดวงเช่นเดิม แล้วก็พบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้ แล้วก็มีเสียงนกด้วยค่ะ แล้วก็ใบไม้อันร่มรื่นนะคะ แล้วก็แดดก็เริ่มมาแล้วด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ก็ทุกท่านนะคะที่ได้รับชมอาจารย์มาโดยตลอด แล้วก็อยู่ในไลน์กลุ่มของอาจารย์แอ้ด้วย ได้รับความเฮงความปังกันไปเลยนะคะ บางท่านจับคู่ 2 คู่ 3 จนแตกเลยก็มีเนาะก็อย่างที่อาจารย์แอ้บอกทุกครั้งค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา อาจารย์มีแนวทางไว้ให้แล้วนะคะ ก็ มันอยู่อะไรที่อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ เรามีสติในการวิเคราะห์ตัวเลขก็ขอให้ทุกท่านจับตัวไหนปังเลขนั้น แล้วก็เฮงๆรับโชคนะคะ ดาวเด่น 6 ดวงอย่างที่อาจารย์บอกเช่นเดิม สามารถนำไปวิเคราะห์ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะ ท่านชอบตัวไหนรักตัวไหนก็จัดไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทางสถาบันตักศิลาของเรานะคะ ได้เปิดคลาสสอนฟรีเกี่ยวกับท่านใดที่อยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์หาตัวเลข หรือการศึกษาทางด้านโหราศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ที่สถาบันสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ บางท่านยังโทรมาสอบถาม มีฟรีจริงๆเหรออาจารย์จริงค่ะ ก็อยากจะให้ลองโทรมาสอบถามหรือ สอบถามเส้นทาง หรือสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันได้ก่อนนะคะ หรือจับจองที่นั่งกันได้เลย ก็จะมีคลาส ราหูค้นทรัพย์ ดวงดาราพารวยทักษะนำโชค โหราหาหุ้น แล้วก็ดาวนำโชคนะคะ จะมีอาจารย์ผู้สอนนะคะ ก็จะมีอาจารย์ยาขติยวัฒน์นะคะ เจ้าของสถาบันนะคะ เป็นผู้สอนด้วย แล้วก็จะมีอาจารย์สุวิทย์นาคเกษมค่ะ แล้วก็จะมีอาจารย์กิติภูมินะคะ แล้วก็อาจารย์แปะค่ะ แล้วก็อาจารย์ ชาญโฮลี่นะคะ ทุกท่านอยากจะทราบว่าอาจารย์ท่านไหนสอนวันไหนนะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ แล้วก็จับจองที่นั่งกันด้วยเมื่อสักครู่ โพยปลิวค่ะ <laughs> นะคะ ก็จะมีทีมงานค่ะช่วยเก็บให้นะคะ ก็วันนี้ดาวเด่นนะคะ อีกนิดนึงค่ะ ท่านใดที่อยากจะเข้าไลน์กลุ่มอาจารย์เข้าไลน์กลุ่มอาจารย์แอ้นะคะ สามารถเข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย กดตรงชื่อรายการฮานอยพารวยเลื่อนลงมานิดเดียวนะคะ ก็จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มแปะไว้อยู่ทุกท่านเข้าร่วมได้ฟรีค่ะ จะมีตัวเลขเพิ่มเติมด้วยนะคะ ที่สำคัญเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็วันนี้ดาวเด่นดวงแรกเรามาเริ่มกันที่ดาว 9 ซึ่งยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ดาว 9 หรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสค่ะ เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว 7 นะคะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์ค่ะอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 7 หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว 1 ค่ะ ดาว 1นะคะหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะและดาวเด่นตัวต่อไปดาว 3 ค่ะดาว 3 นะคะหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะและดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 8 ดาว 8 หรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 2 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางนะคะและดาวเด่นตัวสุดท้ายค่ะคือดาว 4 ค่ะดาว 4 หรือดาวพุธนะคะอยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 2 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางนะคะและเช่นเดิมอาจารย์แอ้ก็จะคัดจาก 6 ตัวเหลือ 4 ตัวตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะดวงแรกค่ะ 3 4 7 8 3 4 7 8 นะคะจับคู่ 2 จับคู่ 3 ได้เลยจับคู่ 2 ก็คือ 3 4 3 7 3 8 4 7 4 8 7 8 จริงๆมันไม่ได้เยอะเลยนะคะถ้าท่านกลับกันไปกลับกันมาแล้วก็จริงๆแล้วบาทเดียวก็เสียวได้ตามที่สโลแกนที่อาจารย์แอ้บอกไปทุกๆครั้งนะคะหรือ <coughs> ท่านใดนะคะโทษทีค่ะท่านใดนะคะ ชอบ 3 ตัวในจากราศีก็จับคู่ 3 ได้เลยหรือจะนำจากที่อาจารย์แอ้คัดออกมาไปจับคู่ 2 อีกได้เช่นกันนะคะและดาวเด่นที่อาจารย์แอ้ชอบวันนี้ตัวเดียว 4 ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งอาจารย์วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ทุกท่านสามารถนำจับแล้วก็เอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลยนะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ในทุกๆวันเลยนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคกับดาวเด่นประจำวันแล้วก็เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ